ราคาขายส่งผักและผลไม้ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไป 1 ปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ มาดูราคาขายส่งผักและผลไม้ที่ตลาดศรีเมือง จังหวัดราชบุรี ประจำวันที่ 9 ธันวาคม 2563 ราคานี้เป็นราคาขายส่งนะครับ ส่วนราคาขายปลีกกับราคาหน้าสวนก็มีเพิ่มขึ้นลดลงตามแต่ละพื้นที่นะครับ เริ่มต้นได้ที่กะหล่ำปีเขียววันนี้กิโลกรัมละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขึ้นช่ายวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 35 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กุ้ยช่ายดอกวันนี้กิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 70 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง บวบเหลี่ยมวันนี้กิโลกรัมละ 22 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาท ผักกวางตุ้งดอกวันนี้กิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาลดลง 2 บาท ผักกวางตุ้งธรรมดาวันนี้กิโลกรัมละ 5 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 5 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดขาวลุยวันนี้กิโลกรัมละ 17 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาท ผักกาดหอมวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาท ผักกาดแก้ววันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง พาสเล่วันนี้กิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 80 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักบุ้งจีนวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักเขียวอ่อนวันนี้กิโลกรัมละ 9 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 9 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเทศผลใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 18 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเทศราชินีวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเปราะวันนี้กิโลกรัมละ 28 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 28 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือม่วงวันนี้กิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 24 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือยาววันนี้กิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 4 บาท มะเขือพวงวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะระจีนวันนี้กิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 24 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะระขี้นกวันนี้กิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 24 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะละกอดิบวันนี้กิโลกรัมละ 11 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 11 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง เห็ดฟางวันนี้กิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 90 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระเจี๊ยบเขียววันนี้กิโลกรัมละ 38 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาท ราคาลดลง 2 บาท คะน้าต้นวันนี้กิโลกรัมละ 9 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาลดลง 1 บาท คะน้ายอดวันนี้กิโลกรัมละ 9 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาลดลง 1 บาท แตงกวาวันนี้กิโลกรัมละ 28 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 28 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงร้านวันนี้กิโลกรัมละ 22 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 23 บาท ราคาลดลง 1 บาท ถั่วฝักยาววันนี้กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 65 บาท ราคาลดลง 5 บาท ถั่วพูวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระหล่ำดอกขาววันนี้กิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 18 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระชายหัววันนี้กิโลกรัมละ 26 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 26 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระชายซอยวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ตะไคร้วันนี้กิโลกรัมละ 9 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาลดลง 1 บาท ต้นหอมวันนี้กิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 70 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักชีไทยวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ลูกละ1บาท40 สตางค์ เทียบกับเมื่อวานนี้1บาท40 สตางค์ ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ลูกมะกรูดวันนี้ลูกละ 1 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 1 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบกระเพราวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบมะกรูดวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 35 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาท ใบแมงลักวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบโหระพาวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกไทยอ่อนวันนี้กิโลกรัมละ 75 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 75 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกจินดาเขียววันนี้กิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 80 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกจินดาแดงวันนี้กิโลกรัมละ 170 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 130 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 40 บาท พริกกะเหรี่ยงวันนี้กิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 100 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกขี้หนูสวนใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 95 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาท พริกขี้หนูสวนเล็กวันนี้กิโลกรัมละ 160 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 150 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 10 บาท พริกยำเขียววันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกยำแดงวันนี้กิโลกรัมละ 85 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 80 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาท พริกหยวกวันนี้กิโลกรัมละ 45 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 45 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระเทียมไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละ70 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้70 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง หอมแดงไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละ110 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้110 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยไข่สุกวันนี้กิโลกรัมละ28 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้28 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยน้ำว้าวันนี้หวีละ30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้30 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยหอมวันนี้กิโลกรัมละ28 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้28 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฝรั่งกิมจูวันนี้กิโลกรัมละ27 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้27 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง สาลี่น้ำผึ้งวันนี้กล่องละ320 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้350 บาท ราคาลดลง30 บาท แอปเปิลจีนลังเล็กวันนี้กล่องละ300 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้300 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมกินรีวันนี้กิโลกรัมละ16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้16 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมซอนย่าวันนี้กิโลกรัมละ16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้16 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง เผือกหอมวันนี้กิโลกรัมละ44 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้44 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันเทศวันนี้กิโลกรัมละ23 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้23 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันต่อเผือกวันนี้กิโลกรัมละ18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้18 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกเล็กวันนี้กิโลกรัมละ12 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้12 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้25 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองญี่ปุ่นวันนี้กิโลกรัมละ45 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้45 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มเขียวหวานเบอร์0วันนี้กิโลกรัมละ24 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้24 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มโชกุนเบอร์7วันนี้กิโลกรัมละ55 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้55 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มสายน้ำผึ้งเบอร์5วันนี้กิโลกรัมละ45 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้45 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มาดูวิเคราะห์ราคาผักย้อนหลังกันนะครับ วันนี้เป็นคิวของแตงกวา เก็บข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาปีที่แล้วจนถึงวันนี้วันที่ 9 ธันวา ข้อมูลนี้เป็นราคาขายส่งที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ราคาค่อนข้างจะร้อนแรงเลยทีเดียวสำหรับแตงกวา ราคาย้อนหลังลงไป 1 ปีเนี่ย ราคาต่ำสุดเนี่ยลงไปอยู่ที่กิโลกรัมละ 7 บาท ราคาสูงสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ 35 บาทนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 28 บาท เทียบราคาช่วงเดียวกันของปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วอยู่ที่ 25 บาท ก็ต่างกัน 3 บาทนะครับ เรามาดูกราฟย้อนหลังละเราเห็นอะไรเกี่ยวกับราคาของแตงกวาบ้างนะครับ มาดูกันเลย ถ้าใครเนี่ยเข้าปลูกแตงกวาเนี่ยตั้งแต่เดือนกันยาถึงตุลาเนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผลผลิตออกมาแล้วก็ขายทำกำไรกันเป็นกอบเป็นกำเลย ราคาฐานของแตงกวาอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ10 บาทนะครับ จะเป็นรอบที่ดีที่สุดในการ เริ่มปลูกแตงกวา เพราะว่าเริ่มปลูกในช่วงที่ราคาต่ำๆเนี่ยกว่าแตงกวาจะให้ผลผลิตก็ประมาณเดือนครึ่งนะครับ ถึงช่วงนั้นเนี่ยราคาอาจจะ สูง จากราคาที่เราเข้าปลูกเลยทีเดียวนะครับ เอาข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาในการวางแผนการเพาะปลูกนะครับ ว่าเราควรจะปลูกพืชอะไรกันบ้าง ในสวนเนี่ยลองแบ่งพื้นที่ปลูกนะครับ สัก 2-3 ชนิด แล้วก็คำนวณดูรอบการปลูกให้ดีๆปลูกสลับวางกันนะครับ ช่วงนี้แตงกวาอาจจะราคาดีก็เริ่มปลูกพืชชนิดอื่น พอแตงกวาราคาลงพืชชนิดอื่นที่เราวางแผนปลูกอาจจะได้ราคานะครับ ในแต่ละรอบปีหนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ราคาสูงๆของพืชแต่ละชนิดก็ได้นะครับ ที่ราคามาให้ดูเนี่ยไม่ได้ฟันธงนะครับ จะขึ้นจะลงเพียงแต่ว่าเอามาดูรอบราคานะครับ เพื่อจะได้วางแผนการเพาะปลูก ให้รอบหนึ่งเนี่ยได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับ ใครไม่มีเวลามาดูข้อมูลเหล่านี้ง่ายที่สุดก็คือกดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะครับ เวลามีพืชผักชนิดใดที่เราต้องการเนี่ยดูราคาเนี่ยก็จะดูได้เลยนะครับ ส่วนใครเนี่ยอยากจะได้ราคาของพืชผักชนิดใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับเราจะจัดทำให้ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ